สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้เดินทางมาที่วัดพระอาจารย์นิรนามนะครับวันนี้ก็จะมาตามสถานการณ์วัดนิรนามเพิ่นจะให้ตัวเลขโชคลาภหรือจะบ่ให้นะครับก็ยังบ่รู้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ได้นำปัจจัยมาถวายพร้อมครับ เพราะว่ามีแฟนส่องของเกียรติตังนะครับได้โอนมาทำบุญกับพระอาจารย์นะครับ เป็นจำนวนเงินจำนวนหนึ่งนะครับบ่รู้ว่าจำนวนเท่าใดนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นโอนผ่านทางบัญชีเก็บตังค์นะครับ นี่ก็ได้มีโอกาสมากราบไหว้พระอาจารย์นิรนามนะครับเนาะไปหากับไปตามเบิ่งสถานการณ์ภายในวัดพระอาจารย์นะครับอ่าท่านผู้ชมก็รอรุ่นนะครับว่าเกจินดาจะจับตัวเลขตัวใดนะครับ ให้แม่บัวนะครับมันนี้แม่บัวบ่ได้บังคับเด้แต่ว่าแม่บัวอยากให้จับให้
ว่านะย่านมันดัง
จ้าโอ้ยสาธุสาธุสาธุไก่นะเจเพิ่นมาไก่
ย่าน โอ้ยให้เพื่อนจ้ะ
ไปก่อนอุ้พี่ไปก่อน
บ่ได้
อุ้พี่ไปก่อนน่าเด้จับรถที่บ่ให้นั่นดอก
บ่ได้เพิ่นบ่อนุญาตแหม่
อนุญาตจ้าเจ
ได้เสื้อกระซื้อรถ
อนุญาตจ้าเอา
ของเพิ่นบ่อนุญาตแหม่เพิ่นมันจับปึ๊บไม่ดังปั๊บรถ
อารับตาโหลดก็ได้
อีหลียาแม่นข่อยสัจจากับปูไว้แล้วบ่ได้
เอากับ
อ่า
คันเอาข่อยก็เอาตัวข่อยสิออกรถนะก่อน
เสื้อเสื้อเจ เสื้อเจบอกครับอ่ากับฟังความเจ
มาเลยตัวสิ
เพราะว่าเจก็บอกว่า
โตข่อยสิออก
ได้นะอยากได้ก็มือเจนี่
ครับ
แต่ในมือนี้มันมีช่องหลายเจ้าเข้าใจก็บ่เพราะว่าข่อยสัญญากับปู่ว่า
นะก็ได้จับ
วันที่ยี่สิบเจ็ด
ไผ่อีดายิบไผ่บ่
ฮะ
เจจินดาบ่
คันข่อยยิบนี่ข่อยก็
บ่เจจินดาบ่ยิบไผ่อีดายิบไผ่บ่
ให้ลาเย็บให้
มันจะเป็น
ก็หยิบได้นะ
เลขที่ข่อยที่ออกอะนะอืมคนได้บอกอนุญาตบอกคนนะ
อีดาก็ถือเด้อ
อนุญาตซาคือสาธุ
อ่าท่านผู้ชมก็รอเอาวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยครับเพราะว่าเจจินดาเพิ่นตั้งใจจะให้ปล่อยให้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ
อนุญาตตั้งใจก็อยากได้ก็เจ
วันที่ยี่สิบเจ็ดมือเดียวนะครับก็ล่อพร้อมกันนะครับ จะเป็นตัวเลขแนวทางของเจจินดานะครับ เจจินดาเพิ่นกับเป็นคนมีเส้นนะครับ โอ้ยเพิ่นเบิ่งหยังกันเนาะอยู่นี่เนาะเห็นนี่บ่
โอ้มันคือตัวเลขเนาะ
อยู่ใสพาไปเบิ่งแหน่
เราเห็นอยู่ในไหนะ
มาพาไปเบิ่งแหน่มา
แม่เพิ่นไทยมื้อนั้นผมเห็นใน YouTube
ฮะอยู่ในไหบ่
นั่นน่ะมองไอ้ยังเป็นคือไอ้ที่หินเห็นบ่น่ะ
ฮะ
อ่าหอยน่ะ
อ๋อ นี่บ่
นั่นล่ะให้เจ้าไทยมื้อนี่
อ๋ออาท่านผู้ชมเพิ่นว่าแต่เห็นตัวเลขอยู่บริเวณนี้นะครับ จะเห็นเลขไหนเมื่อกี้เลขห้าบ่เห็นเลขห้าห้าสองบ่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นเลขห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมองสองก่อนสองอยู่บริเวณไหนเนาะ ท่านผู้ชมนี่ก็เป็นบริเวณของเขาเอิ้นแท่นพิธีบวงสรวงของพระอาจารย์นิรนามนะครับ อยู่ที่วัดพระอาจารย์นิรนามนะครับ เพิ่นก็เห็นตัวเลขอยู่ ตรงที่จุดธูปนะครับคล้ายๆเป็น เป็นจอมปลวกเล็กๆออกมาจากกระถางธูปนะครับ
มันน้ำข่อยว่าแม่น้ำข่อยอยู่เด้เนาะข่อยหอมเฮาเมื่อสิบอกแม่ละแม่ไหวเพิ่นไปไหวของ
แต่เหล็กหานี่ชัดเจนอยู่ครับนะท่านผู้ชมโตข้างหน้าน่าจะเป็นเลขแปดนะครับ แม่มาเบิ่งก็น่าตรงนี้นั่นนี่นะผมเห็นอยู่นี่ แต่ว่าผมเห็นเห็นเลขห้า
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเห็นน่ะ
กับเลขแปดเห็นคือผมอยู่บ่
เพิ่นเห็นเป็นหาสองหมู่แม่ปทุมหมู่นั่นเพิ่นเห็นเป็นหาสอง
ใช่แม่ แม่เขาไปเบิ่งก่อนนะแต่ว่าผมเห็นเป็นแปดกับห้าไหม
เอ้าเจ้าก็เห็นตัวเดียวกันกับข่อย แต่ว่าเพิ่นเห็นเป็นหาสองสองหา
แม่ แม่ผมเห็นเป็นแปดกับเลขห้า
ข่อยเห็นเป็นหาแปดหาเข้าเจ้าเห็นหาสองหาอยู่หันข่อยก็เห็นอยู่หันข่อยก็เห็นหาแปดหา
ครับ ห้าสองห้าบ่ครับ บ่ครับ เป็นเห็นเป็นห้าแปดห้าแม่นบ่
จัก จ้าอยู่ในหันละแม่แม่เบิ้งโลด แม่เบิ้งโลดว่าแม่สิเห็นอยู่ไสแม่เบิ้งแม่ขอเพิ่นเอา
นี่คุณแม่ก็เห็นกับผมอยู่แปดห้าแต่อีกคนหนึ่งเพิ่นเห็นเป็น
แม่น เห็นหาแปดหาเอ้ยอันเพิ่นเห็นนั่นสออันหาสองหาเอ้ยเออแม่นหาสองหาเพิ่นเห็น
ครับ อีกคนหนึ่งเพิ่นเห็นเป็นหาสองหานะครับเนาะ
แม่นจับผู้มามื้อเช้านี่ก็เห็นเป็นหาสอง
ครับ ครับ แต่คุณแม่เห็นแปดหาผมก็เห็นแปดหาคือจังคุณแม่
ก็ยังว่าตาบ่คือบ้านเพิ่นก็ยังว่า
แต่คุณ ครับคุณแม่กำลังตั้งจิตอธิษฐานเบิ่งตัวเลขโชคลาภอยู่
ไปถามแล้วเบิ่งไปแล้วได้ตัวใดน่ะ
เพิ่นเอิ้นแจกันโบราณบ่ครับ
แก่กันโบราณยังวะ
ครับ
ว่าสิเอาขึ้นมาทำความสะอาดจังไดเอ้าความดีๆอยู่ตัวผู้เดียว
ผู้นี้ผันมาอย่ามาหลายตัวหลาย
มานั่งที่แม่เบิ่งทางนี้นำแหน่
โอ้ยงาม
อ่าท่านผู้ชมก็
โอ้ตัวนี้
รอลุ้นนะครับ ว่าเพิ่นเห็นเป็นเลขตัวใดเนาะครับเนาะ
นี่แม่เห็นบ่นี่กลมๆนี่มันเป็นหยังแต่ว่ามันมีอีหยังอยู่ในวงกลมๆ
เก้า
นั่น เห็นบ่เจ้าเห็นเป็นเก้าหยังบ่นี่
แต่ว่า
เจ้าเบิ่งคักๆนานละ
เบิ่งจังหนึ่งจะเบิ่งจังหนึ่งเป็นหาเด้อแต่หาคนละทาง
แม่นบ่มันหาตัวทั้งหน้าดิหาอยู่ในเลขศูนย์ข่อยว่า แต่ว่าอันทั้งในกลางๆนี่ข่อยเป็นเห็นเป็นเลขเจ็ดข่อยเลยตามละตามข่อยเห็นเนาะข่อยเห็นห้าเจ็ดห้าแค่นั้นล่ะ
นั่น
แต่ว่าผู้จังหนึ่งเพิ่นเห็นอยู่พี่นี่แม่
อืมคุณแม่
อืมแม่นอีหลีเด้อเบิ่งเลยแม่นเลขหาอีหลี
จะเบิ่งคักๆเด้อแม่เด้อ
หาอีหลี
คุณแม่เพิ่นก็เห็นเป็นห้าเจ็ดห้าเลยครับคุณผู้ชม
งามงามนี่ห้าเจ็ดห้า
อืม
นั่นล่ะข่อยเห็นมันนั่นเถอะ แต่เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งน่ะข่อยกันละที่ข่อยข่อยเป็นตัวเดียวกันคันข่อยซื้อข่อยก็สิซื้อหาหนึ่งหาหาเจ็ดหา
แม่นอยู่
ถ้าข่อยซื้อนะ
แม่นอยู่
แต่ว่ามื้อเช้านี่ข่อยเซ็ตไม่ไหมน่ะข่อยเห็นหาแปดหา
คุณแม่เห็นคือเพิ่นอยู่บ่ครับ
เห็นเห็นคือเพิ่นล่ะ นี่เด้
อยู่ไสครับ
นี่เด้เลขห้า
เด็กห้าบ่ครับ
แม่น
เด็กห้า
อันนี้ก็เลขเจ็ดนี่ก็เลขห้าคือเพิ่นนั่นล่ะ
เด็ก ครับ
นั่นเห็นบ่ตัวเดียวกัน
มีเลขห้าก็เลขเจ็ดนะครับเนาะ
วัตถุโบราณเนาะ
ครับ
นี่เพิ่นเอิ้นแจกันโบราณ
เห็น
อันนี้ก็เป็นตัวเลขนะ
ที่อยู่ในวัง
ห้าเจ็ดห้า
ครับ อยู่บนแจกันโบราณนะครับของพระอาจารย์นิรนามนะครับ
ที่อยู่ในวังก็เจ้าอัน
คุณแม่เพิ่นก็เห็นเป็นหาเจ็ดนะครับอาท่านผู้ชมเห็นว่าตัวใดก็
หนังท้องพวกหยังอะนะ
แต่ว่าตัว
เบิ่งเอาเด้อครับ พิจารณาเอาเด้อครับ
แต่ว่าตัวนี้มันคือใหญ่แต่ละเลขห้าคือกันเดิหั่นตัวนี้ก็ใหญ่คือกันเด้
ฮะ
ครับ
นี่เด้หา
คุณแม่เห็นตัวหยัง
อันนี้ก็เป็นหาเด้อนี่เด้อนี่เด้อ
บ่เป็นหาคือกันบ่ครับ
หาตัวบักใหญ่
นั่นเห็นบ่เพิ่นเห็น
ครับ
นี่เห็นบ่
อยู่หลายหม่องหลายบอน
ครับ
หาตัวบักใหญ่
ก็ เห็นสองหม่องก็เป็นเด็กหาคือเก่า
เอาก็ ข้างหน้าก็เลขเจ็ดเด้อนี่อันนี้หนึ่งแต่ว่าแม่นบ่
ครับ ครับ
พระอาจารย์เราเห็นสี่โตพุ่นน่ะ
แม่
แต่ว่าเราบ่บอกไผ
บ่
ครับ
เราย่าน
คุณแม่เห็นจักโต
คันสิเบิ่งคักๆเบิ่งไปจังหนึงแล้ว มันก็สิมีตัวนี้เป็นสองก็ได้นี่เป็นสองสี่ห้าไปจังซี่ก็ได้แม่แม่แม่นบ่
เป็นสองสี่ห้าบ่ครับ
แม่นบ่แม่
เบิ่งอยู่ไกลๆพี่ดอก
แม่นขนาดเบิ่งจังซี่
อืม
โอ้ยอยังแง่งแม่คักเลยเด้อหมู่บ้านแม่ก็ไปอยู่รถอันเฮียนพ่อจำอยู่
ที่ชัดเจนที่สุดคุณแม่เห็นตัวใด
แม่เห็นบ่
ครับ
แม่ก็เห็นหนึ่ง
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่
คันที่เบิ้งตัวนี้ตัวสองลงมานี่มันเป็นเป็นสองสี่ห้าปฏิบัติ
ครับ เป็นสองสี่ห้านะครับหนึ่งสองสี่
แม่นชัดเจนเลยเด้อนี่เด้อคันว่าเลขสองกับเลขสี่เลขห้านี่
ครับ หนึ่งสองสี่
ตัวหายังไงก็มู่พี่น่ะ
กับ
อืมเขาเจ้าก็เห็น
แม่นบ่แม่
สองสี่
อยู่หัน
แม่นบ่
ห้านะครับเนาะ
ก็มี ผู้เพิ่นเห็นอยู่หันก็มี แต่ว่าข่อยบ่เห็นน้ำหมูหม่องนี้ข่อยเห็นหม่องเดียวนี่ล่ะ
ไหนครับ
เนี่ยเนี่ยตรงนี้เห็นไหม
เห็นเป็นอะไรครับ
อันนี้เลขห้าข้างหน้าก็เป็นเลขห้าอยู่ข้างในเลขศูนย์แต่ว่าถ้าดู
พวกพวกเง่านะคะกาสิบหกค่ะ
สิบหกอ๋อเน้นสิบหก
โต๊ะ บวงสรวงนี่อ่าบาสีเก้าชั้นสองชุดนะคะพร้อมทั้งผลไม้แล้วก็มีลงทานด้วยค่ะ
ปลายสี่เก้าชั้นค่ะ ผู้ใด
จ้า
อืม
อยากมาเป็นลงท่านน้ำเจก็ได้วันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่า วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเพราะว่า
อ่าอ่าโอเค
แต่นอองค์ปู่จะไทยไว้บ่เมื่อวันนี่
อ๋อแต่ว่าเพิ่นบวงสรวงแท้ๆนี่อยู่วันที่เท่าไหร่ครับอยู่นี่
วันที่ยี่สิบห้าบ่เกี่ยวกันค่ะ
ยี่ห้าอ๋ออันนั้นวันที่เจ็ดนี่เป็นของเจโดยตรง
แม่นค่ะ
อ๋อครับผมท่านผู้ชม
อันแต่นอข่อยมีรูปปูบ่
วันที่ยี่ห้านี้จะเป็นของวัดของปู่ดินนามนะครับคือพิธีบวงสรวงเจ้ายี่สิบเจ็ดนี่จะเป็นของเจเพิ่นเองครับเพิ่นจะนำมา
จะแคปไว้เด้อ แม่นค่ะ เพิ่นสินำมาค่ะ
ครับผมอ่า
จะถ่ายถ่ายถ่ายรูปไว้แน่เด้อ
นี่ครับ เจจินดาครับ
เพราะว่าอั่น
ก็มีหลายคนอยู่ครับ ถามหาเบอร์โทรแต่ว่าเจเพิ่นบอกแล้วว่าเพิ่นบ่ให้ครับ ผมกะคือเพิ่นปล่อยเพิ่นก็จะปล่อยให้เองครับ
นี่ค่ะองค์ปู่องค์นี้ค่ะจะถ่ายไว้
ก่อนนะ
มันจะปล่อยให้
ตอนนี้พอโทรศัพท์ไปสิดับ
เจกินดากำลังบอกบุญนะครับ
ทางซื้อครับผม
วันที่ 27 เพิ่นจะทำพิธีบวงสรวงนะครับ ของเจจินดานะครับที่
รอค่ะองค์ปู่รอ
วัดของพระอาจารย์นิรนามนะครับ
ไปครับเอาไม่ให้ทั้งช่องสตาร์ดาบนน้ำในเด้อ
ค่ะ
ใจเย็นๆค่ะได้ทุกคนค่ะ
ใช่แล้วบ่
อืม
อันนี้ค่ะ
อ่า
อาแต้ไว้เลยนะคะมันสิดับ
จะเป็นรูป
เออดูบรรยากาศไปก่อนค่ะท่านผู้ชมดูบรรยากาศไปก่อนค่ะ
รูปเหมือนของปู่ครับผม เพราะเที่ยงกับจำชื่อบ่ได้เนาะมันเจ้เพิ่นบอกอยู่ว่าเป็นชื่อหยังดอก
ค่ะ โอ้ ย
อ่าบรรยากาศไปก่อนค่ะ
อันนี้พันตีไกรสอนภูริสุโธค่ะ
อ่า
อ๋อพันตรีไกรสอน
เจ๊เพิ่นว่านิมิต
ปริสุทโธบอก
ว่านิมิตให้ผม
แมนเพิ่นบอกให้ปั้นจังสี่จังสี่จังสี่เลยค่ะ อุ้ยรอยางรอเลยค่ะ
โอ้เจเพิ่นเพิ่นเพิ่นนิมิตให้เจบอกครับเจก็เลยปั้นมาแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดนี่จะมาถวายบอก
แมน
เจ๊ไปน้ำฟ้าเป็นบ้าน
ง่ายๆซะ
อ่ามา
อ๋อครับผม
อันนะคะ
อ่าตรงนี้แม่
เพราะว่าอ่า
เพราะว่าพอเที่ยงเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับท่านผู้ชมพอเที่ยงได้บอกบอกเข้าใจที่เจเพิ่นบอกก่อนหน้าเนาะ
เอาทายเอาเด้อทายเอาเด้อ
อ๋อ
เลยค่ะเดี๋ยวนะคะ ให้ทุกคนค่ะให้ชัดเลยค่ะ ไปลายไหนดี
เจ้ากระทายเอาเนี่ย
ดูกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่าจะได้ก็เจ๊
โอ้แม่เหล็กเนาะ
ค่ะ อ่าซื้อซื้อซื้อยังก็
อีหยังนี่
แม่เหล็ก
เจ๊เอาอีกสักรอบลูก
พันตีไกรสอนภูริสุโธค่ะ
พันตีไกรสอนภูริโท
พันตรีไกรสอนปริสุทโธ
จ้า
ครับผม
เนี่ยค่ะ
นี่ครับเป็นปูที่ไปเข้าไปนิมิตฝันของเจจินดาเนาะขออนุญาตเด้อครับ
อันนี้เราท่านเราเสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็
อ๋อสั่ง
สั่งเฮ็ดยี่สิบเจ็ดนี่มาแน่นอน
เรียบ
อันหนึ่ง
ค่ะ เพราะ
อ๋อครับ
เก้า
ว่า
ผมนี่ครับเป็นรูป
เพราะว่าวันที่หนึ่งเนี่ย
เป็นรูปเหมือน
ที่ได้โศกเนาะ
ด่าเราได้มากระทัน
ค่ะ
ปู่พันตรีไกรสอน
หันบอกไผบ่ทันเลยครับเด้อ
ค่ะ
ปริ
ใส่มาแบบ
สุทโธนะครับ
สองเจ็ดมาพูดบ่อยมากค่ะใครจะ
มือสุดท้ายเรียกออก
อ่าใครจะใครจะเสียงหน่อยก่อน
ฮะ
เห็นบอกครับจะเป็นรูปเหมือนของเพิ่นครับ
ก็เสียงไปค่ะสองเจ็ดนะเจ๊
ผมเพราะว่าเจ้เพิ่นได้
บอท่านละบอกเด้อ
เออ
สั่ง
เพราะว่าข่อยสิบอกกันวันที่อัน
สั่งให้สร้างเพิ่นปั้นขึ้นมา
เจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ละบาเนกา เพิ่นจะนำมา
ตัวเลขยังหาได้ได้มันบ่เจ๊
มาถวายที่วัดปู
ตัวเลขยัง
ได้
นิรนามนะครับผม
ไม่ได้
เลขอันน่ะเลขซุ้มข่อยได้แล้วแล้วก็ซื้อไปแล้วก็เขาเจ้าอันที่ถือเป็นลางก็เจ้าก็ฟันไปหลายแล้วเนาะ
อืม
ค่ะ
สองแสนกว่าแล้วก็ฟันดีอะค่ะ
ค่ะฝันดีเจ๊ฝันดีแม่นบ่นี่
อ๋อฝันดีบ่ค่ะเจ๊
ก็ฟันดีค่ะ
บอกให้ฟังแหน่เจฟันว่าจังได
เอาบ่ทันได้ได้ยินเด้อว่าฝันจังใดเนาะ
โอ้ยฝันว่ามัน
เจ๊ตังทันได้ยินเนาะ
เอ้ย เอาหอดวันที่ยี่สิบเจ็ดกันบ่ได้
อ่ะ ดูเลย
เดี๋ยวเพันสีดา
อืม
มักกะซื้อน้ำนะคะเด้อบ่มักกะจะบ่มักกะบ่ต้องจัดค่ะ
บ่ทันได้
ให้
อันนี้มันเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่ทันได้ตัวเลขค่ะ
ฮู้จักค่ะ
แต่ว่าเอาบอกไปก่อน
ครับ คือวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงจะบอก
แม่นถึงสิบอกแต่มักกะซื้อน้ำบ่มักกะ
อืม ครับ
ฝัน
ผ่านไปเนาะค่ะเนาะ
ฝันไว้ก่อนนะแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ฝันแล้วค่ะ
ครับ
เช่นบางบางคำที่ FC บางคนอาจสิบ่เข้าใจที่ว่าบ่มากแล้วก็จับนี่บ่มันจัดคำด่าเด้
บ่บ่
ก็คือผ่าน
อะก็เจ้าสิได้ค่ะสร้างก็เจ้าแล้วเพราะว่าอหยัง
เออเออเอาวัน
คำอวยพรเพิ่นเนาะสิให้ข่อยรวยแล้วก็เจริญในวันข้างหน้า
เออครับผม บ่บ่บ่มากกับผ่าน
อ๋อครับ
แล้วก็จะถูกหวยทุก
ไปซะเนาะเออ
ครับผม
งวดค่ะ
อย่าอย่าจัดเถอะ
จับลอตเตอรี่เนี่ยสองใบ
อ่าเจ๊จับเราเลยนี่เนี่ย
เอาเลยเด้อบาน
เอาจับเลยค่ะ
ลอตเตอรี่
เพิ่นอยากได้จากมือเจน่ะนะ
ได้จากเจจับให้แน่
แน่
เพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่มีบ่มี
สองใบ
เจเปิดเปิด
ความฝันบ่มีหยังนะเพิ่นอยากได้จากเจ
มีความฝันบ่มีหยังแต่ว่าก็อยากได้จากเจจับให้แน่สองใบ
ค่ะนะคะ
แหม
เออ
เจ๊ไม่มองหน้า
บานนี่
แม่บัวแม่บัวค่ะ
มันออกซ่องหลายบ่ได้
จ้าบ่เป็นหยังเอาจับมาโหลดค่ะ
บ่ได้ค่ะ
บ่อันนี้เป็นความที่ว่าเจจับให้เพิ่นเองอะนะจับให้เพิ่นเพิ่นอยากได้ลอตเตอรี่จากเจนี่นะให้เจเป็น
ได้ จ้าได้ อยากได้จากมือเจ
FC เนาะเจ
คนนำโชคให้เนาะ
แมน
จะอนุญาต
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เจเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้ยายบัวเพิ่นจะขอโชคขอลาภจากเจว่าง่ายๆบ่ฮู้จักดอกครับว่าเพิ่นจะบอกตัวไหนวันที่
ขอ องค์ในเพิ่น
บ่ฮู้ดอกแต่
ยี่สิบเจ็ด
น่ะเด้อ
ว่าจับ
เจ้ามีองค์ในอยู่
เนี่ย
เจยิ้มแสดงว่า
แม่น
มีโชคแน่นอนค่ะท่านผู้ชมนะคะ
เจ้ามีองค์ในขอเพิ่นก่อน
โอ
เจ
้
เจจินดาบอกเป็นในๆเลยนะครับเนาะ
จ้ะแม่น
เจตังท่านในทายเด้อขออนุญาตเด้อค่ะ
นี่แล้วค่ะเด้อ
อาเจขอ
เนาะ
ว่าย
นำใน
เอานะ
รางวัลที่หนึ่ง
หน่อย
คะ
กูแล้วเนาะ
นะคะเดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ด
เจตังทายไม่แน่หน่อยๆท่านในทายอยู่
มาเฮของเง้าน้ำกันนะคะ เด้อมาฟอน
ทาย
อ่า
มาล่ำมีพินแค้น
ชัดๆค่ะ
ครับ
ครบเบิดค่ะ
ครับท่านใดที่อยู่ไกลอยากมาร่วมกับเจก็ได้เด้อครับวันที่ยี่สิบเจ็ด
ค่ะมาฟ้อนตั้งแต่หนาวัดพุ่นละค่ะแห่ก็มา
อ๋อแห่เข้ามาเลยแม่นบ่ครับ
แม่นางล่ำมาใส่สุดสีแดงอันเช้าเหนือค่ะสิบหกท่าน
โอ้ เนาะ
ค่ะโอ้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
วันที่ยี่สิบเจ็ดเพราะว่าเจจะ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
เขาเรียกพิธี
สองเจ็ดบ่
นำรูป
บวงสรวงบ่ครับ
เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นค่ะเป็นเขาเรียกวิธี
รูปเหมือนปู่
ยี่สิบเจ็ดนะคะท่าน
บวงสรวงอัญเชิญ
ครับ
ผู้ชม
ปู่เขา
ปู่
พิธี
เขามาประทับ
พันตีพันตีไกรสอนเนาะ
บวงสรวง
พรันตีไกรสอนปุริสโท
ปุริสโท
ครับ
เพิ่
พัน
ครับผม
นก็บอกให้น้ำเพิ่นเป็นจังซั่นเนาะ
ตรีไกรสอนโปริสุท
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเป็นหลานปู่ศรีสุ
โธนะคะท่านผู้ชม
อ๋
โธ
ครับ
อันอันนี้มาอย่างเก
อครับผม
เอามาถวายพระ
เอ่อเอามาถวายอัน
แม่
วัดเฮาแมันบ่ค่ะของเกแมันบ่
แม่นที่วัดนี่เพราะว่าแม่นค่ะ เพราะว่าอันนี้นะคะเนาะอันนี้คิดว่าในนี้เพิ่นเพิ่นต้องการนะความรู้สึก
อ๋อ อ๋อค่ะ
จ้ะ
อืม
เจมีเส้นว่าเพิ่นต้องการนะคะท่านผู้ชม
แม่นเพิ่นต้องการ
เป็นนำมันนี่เจก็นำพระพุทธรูป
อันนี้คือ
อันนี้เจ็ดเสียนหรือเก้าเสียนครับ
มาถวายครับผม เป็นพระ
สอง
เจ็ดเนาะ
นาคปก
บ่รู้คือจะเป็น
เจ็ด
เออเจ็ด
พระหน้าปก
เสียน
เจ็ดเสียนครับ
หน้าปก
นาค
ผมนับ
นาค
ปก
เจ็ดเสียน
ปกเจ็ด
ครับผม
นับแล้ว
เสียน
พระ
เจ็ดครับ
นะคะท่านผู้ชม
นาคปก เอามาถวายที่วัด
เจเอามาเมื่อ
แม่น
ปู่วัดพระ
นี้นะคะเพื่อ
เพิ่น
อาจารย์นิรนามเนาะ
ที่
ใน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 ความรู้สึกว่าเพิ่นต้องการ
ที่ถวาย
ก็เลย
อ๋อครับผม
ปูกันบ่ค่ะ
แม่น
เพราะว่าเจเราก็จะมีเส้นเกี่ยวกับท่านนี่แน่จังน้อยสินะครับท่านผู้
นาค นาคปกเจ็ดเสียนเนาะค่ะเจเนาะ
บ่รู้คือกันเพิ่น
ชมเนาะ
งานเจ็ดเจ็ดเสียนครับนับแล้วครับ
เพิ่นเพิ่นจะ เรียกพระนาคปกแม่นครับเจ็ดเสียน
สองสี่หกเจ็ดเสียนค่ะ
เพราะว่าในความรู้สึกว่า
อ่ะเชิญครับผมถวายพระอาจารย์ครับ
อยู่ในนี่เพิ่นยังสันเขาเนาะ
เดี๋ยวสิเขาไปเมืองน้ำ
ค่ะ
จ้ะ
โอ้เจจะมาถวายพระอาจารย์บ่ครับ
จะแม่น
วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ
อ๋อครับ
เอานะคะเนาะ
ท่านผู้ชมเป็นวันที่ยี่สิบ
เอาให้เพิ่น ให้
อ่ะให้เจ
ให้เพิ่นไปถวายก่อนจะให้เพิ่นมาจับก็ได้
เอาบ่ได้จ้ะ นะเพิ่นบ่อนุญาต
เอาอนุญาต
แม่น
อ๋อ
เพราะว่าอันไหนต้องเฮ็ดพิธีของข่อยคักแน่ก่อนแม่น
อืม
อ๋อนะคะ
จับอยู่ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
รอรอรอให้เพิ่น
ก็รอบแป๊บหนึ่งเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทาเอา ทาเอาครับ
รอให้เพิ่นเฮ็ดหันเฮ็ด
ว่าเจ
ทาเอา
นี่แล้วซะก่อน
จินดาจะจับตัวเลขให้แม่บัวตัวใดเนาะครับ มันก็ล่อ
ครับ
ล่อเบิงเนาะครับ เป็นจะเป็นตัวเลข
แม่นครับท่านผู้ชม
ฮอดยาม
อ่า
เขาต้องต้องรอเบิ่งเนาะ
เพิ่นจังสิจับให้นะคะท่านผู้ชม
มีโชคลาภมีรางวัลนะ
ครับผม
ถ้าเพิ่น
เดี๋ยวต้องรอ
ครับเนาะ
มาเพิ่นสิบ่จับเด้
ก่อนนะครับท่านผู้ชมรอก่อนว่าให้เจ้เพิ่นทำอีหยังของเพิ่นก่อน
เพิ่นไปสันเขาก่อนเนาะเพิ่นไปสันเขาอยู่
ครับผมอ่ะ
เอา
บ่ทันได้มันบ่เจ้ตัวเลขมัน
ปล่อยว่าทันใด
ได้แล้วครับแต่ว่าเพิ่นพอได้ปล่อย
ได้แล้ว
ผูกไว้แล้ว มัดไว้แล้ว
มัดไว้แล้วยังจะสิปล่อยอย่างเดียวน่ะนะ
ค่ะ
ปล่อยไปกันคันผู้มักก็ซื้อน้ำนะคะเด้อ
ครับ ครับผม
แม่นมืองานนะคะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วคะ
วันที่ยี่สิบเจ็ด
แม่น
วันที่
ผู้มักก็ซื้อน้ำนะคะ แต่ว่ามันเป็นแค่แนวทางในคนมักตัวเลขนะคะนะ
ครับ แมนครับแมนแมนครับ
ถ้าคนมักซื้อเลขสิได้รู้จักว่า เป็นแค่แนวทางมักก็จัดขัดก็ผ่านสโลแกนทุกช่อง ทุก YouTube ไม่ฉะนั้นออกไปแล้วมันบ่มันบ่ถึงมาเพิ่นกระดาแหมแต่ว่าคำดาน่ะเพิ่นก็ให้พรเฮาเนาะ
ครับ
จ้ะ
เอาถือว่าเพิ่นให้พ่อเนาเนาะมันก็สบายใจตัวเองเนาะ
แม่นถือว่าเพิ่นให้พรเฮาเพราะว่าบ่รู้แม่นมีแต่สาธุเอาทุกคำแหม
ครับผม
ให้ขอให้ผู้ขารวยๆเด้อซั่น
ครับ ครับผมท่านผู้ชม
สาธุสาธุเนาะเจเนาะครับ
แม่นค่ะ
ก็ยังที่เจเพิ่นบอกแล้วครับ
อันนั้นเป็นคำอวยพรที่ดี
อ่ะ
ผมก็วันที่ยี่สิบเจ็ด
ท่านผู้ชมก็ปล่อยให้เจไปถวาย
ครับผมก็เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ด
พระ
เพิ่นนั่งไป
ครับผม
แก
สันเขาอยู่ไปบ่
ที่
บ่ครับ
เจเพิ่นมาถวาย
อ๋อก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ
รูปเหมือน
อันนี้เป็นมาถวาย
พระอาจารย์นิรนามเพิ่นก็ไป
ปู่
เป็นมาถวายหลวง
ฉันเขาอยู่นะครับเนาะ
จะเอาหนึ่งชุด
ปู่
ตรี
นะคะเก๊
ไกรสอนบ่
จับให้เลยหนึ่งชุด
ภูริสิทโธครับผมถ้าพระเจ้าบอกผิดกขอกราบโทษอภัยเนาะครับเนาะก็ต้องรอครับคันใดคันอยากได้ตัวเลขจากเจกินดาก็รอครับผม
พระปางนาคปกครับ
แต่ว่าเจเพิ่นก็บอกแล้วครับแค่เป็นแนวทางนะครับแค่เป็นแนวทาง
ตอนนี้กำลังจัดเตรียมสถานที่อยู่นะครับเนาะเพื่อจะมีงานบวงสรวงบอกคุณพ่อ
แมนแมนบวงสรวงครับ
บวงสรวงวันที่เท่าไดก็ยิบ
ที่ยี่ผา
ยี่สิบห้านาะครับเพิ่นก็กำลังจัดเตรียมให้ญาติโยมในนั่งเขาห่มเนาะครับเนาะ
ไม่ถึงสิบนาทีเลยจังซี่ล่ะเอาพี่กินน้ำมันนี่เนาะ
เอาพี่ที่เดี๋ยวเพิ่นเก็บเอาก็ได้
เขาจะสั่งเถอะโอ้
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศของพระอาจารย์นิรนามนะครับ เป็นวัดป่าของพระอาจารย์นิรนามนะครับท่านผู้ชมครับรอติดตามช่วงนี้เกกินดากะกำลังนำพระพุทธรูปหน้าปกนะครับเจ็ดเสียนนะครับ มาถวายให้กับพระอาจารย์นิรนามนะครับ
มันบอกเราสอน
หมดผู้ชาย
บอกเราสอน
ไปเลยหมดเป็นล่างเลย
ตัดเหมือนกันลุง
เริ่มตาขาดเลย
มันตรงตัววิ่ง
ฮะ
แสดงว่ามันตรงตัววิ่ง
ก็บอกว่าเฮโร่ทุกอย่างนี่บดให้มันเหลือตัวเดียวโดดโดดเดียวเดียว
ไม่กล้าคุ้มไปแล้วนะ
เนี่ย
ก็หมายผมนะ
สร้างปั้นปูนนี่ก็คือตั้งสามแสนกว่าเข้าใจบอกก็ว่า
เนี่ยกูกำลังปั่นกำลังปั่น
เอาไว้หนาไปที่เก่าค่ะไม่เศร้าครับสวยค่ะรู้ไหมอืมแล้วเป็นเพลงตัวนี้เขาจะไปด้านธุระต้นโตไปกันที่เขาอ่ะอืมเอ๊ะก็จะกันขึ้นมาแล้วมาอีกรอบบอกไปดูแม่ไปที่นั่งคนดูมาไปเรียนคุณเนี่ยตั้งเลย
สองสี่
หนึ่งสองสี่นะครับ
เออเพิ่น พระอาจารย์เพิ่นเห็นหลายเพิ่นเห็นสี่โต
แม่น มัน สิเป็นสี่อีหลีสี่โตอีหลี
แต่ว่าอันนี้
แต่ว่าเฮาสิออกมาแค่เลขสองลงมานี่มันเป็นสอง
อันนี้เห็นบ่
ครับ
สี่ห้า
เห็นเห็นหมองหันบ่เห็นน้ำหมูเห็นคือซ้ำนั่น
เป็นสองสี่หานะครับที่ชัดเจนนะครับ
แม่นเด็ก จ้า
ครับครับ
เพิ่นน้ำเพิ่น
นี่ก็เป็นตัวเลขของคุณแม่นะครับโอ้เพิ่นกาตั้งจิตอธิษฐานนะขอตัวเลขอยู่แจกันโบราณนะครับ เพิ่นก็เลยตัวเลขที่เห็นชัดเจนเป็นตัวเลขสองสี่หานะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับ เด้อในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บุญธรรม นำโชคนำเด้อก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะครับโชคโชคมั่นมันๆกันทุกคนเด้อครับ เด้อสวัสดีครับ